สวัสดีจ้า แม่หมอติ่งน้อยมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มีคลิปส่องคนรักเก่าชาวราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคมเด้อพี่น้องมาฝากกันนะชาวราศีมังกรกับเบิงกันม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะเบิงม่วนๆเบิงเพื่อความบันเทิงนะความสัมพันธ์ใดที่มันจบไปแล้วเฮาก็ถือว่ามันเป็นอดีตของเฮาเนาะปล่อยได้ก็ปล่อยนะแต่บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยก็ยังขึ้นฮอดขึ้นหาแน่จักน้อยก็ให้มาส่องมาเบิงจักน้อยก็ก็เบิงกัน <laughs> สนุกสนุกม่วนๆชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่างที่สิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์เด้อจ้ะเด้อ เอาละ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเด้อจ้ะ เฮามาดูกันไพ่ชาวราศีมังกร ได้ The Sun ได้ Temperance พี่น้อง The Lovers The High Priestess สองถ้วย เอ้ยสองเหรียญจ้ะแล้วก็ราชินีดาบเนาะฝั่งคนรักเก่านะมีแปดถ้วยมีเอ่อเด็กถือดาบนะมีอัศวินไม้มีสองเหรียญคือกันนะพี่น้องไพ่ไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนกันคือสองเหรียญ คือความลังเลนะบ่งบอกถึงความลังเลบ่งบอกถึงอาการสองจิตบ่งสองใจบ่งบอกถึงอาการที่กระตัดกันบ่ทันขาดซะทีเดียวนะมันมีมันมีอารมณ์แบบอยากยื้อๆไว้แน่จักหน่อยนะเลิกแล้วละแต่ว่ามันมีทรงมีความของเกี่ยวกันนะของเขาก็มีสามถ้วยมี The Devil เออใกล้เคียงกันนะของเฮามีคือไพ่ The High Priestess กับ The Devil นี่ไพ่สองใบนี้บ่งบอกถึงเอ่อ แม่หมอมองว่าต่างฝ่ายต่างยังมีกันและใจเออมีกันและกันในใจพี่น้อง แต่ว่ามีแบบแอบๆเออเฮาก็บ่อยากให้เขาฮู้ว่าเฮายังบ่ลืมเขา เขาก็บ่อยากให้เฮาฮู้คือกัน แล้วก็บ่ให้คนอื่นฮู้ นะ หน้าฉากอาจจะเป็นอีกแบบนึงนะต่างฝ่ายอาจจะต่างมีคนคุยก็ได้ เพราะว่าชาวราศีมังกรนี่นะ มีโอกาสสูงที่เฮามีเริ่มต้นใหม่ๆมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะมีคนมาพูดมีคนมาคุย เรียกได้ว่าเป็นคนโสดที่มีคนคุย ซึ่งบางคนอาจจะกำลังพิจารณากำลังเรียนรู้นิสัยใจคอกันกำลังปรับตัวเข้าหากันกำลังพยายามที่จะว่าเออกำลังอยู่ในช่วงของ กำลังพิจารณาว่าจะตกลงเป็นแฟนกันหรือบ่นะชอบคนใหม่ไหมชอบแน่นอน นะเพียงแต่ว่าพอจะคบกันจริงๆจังๆพอจะคบเป็นแฟน แม่หมอมองว่าชาวราศีมังกรลังเลเพราะว่ายังบ่ลืมเขา มันเป็นทรงมันเป็นกำกึ่งแหมพี่น้อง เอ่อเฮาน่ะเฮาอยากตัด เฮารู้สึกว่าเออมันจบแล้วนะเฮาก็พยายามที่จะตัดใจพยายามที่จะอิหยังประมาณนี้ล่ะเออพยายามที่จะแบบเออเฮาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละบ่สนใจเขาแล้วแต่ว่าจริงๆในใจลึกๆนะมันยังมีอยู่นะเฮาก็ยังคิดเรื่องราวของเขานะเรียกได้ว่าเอ่อถึงแม้มันจะความสัมพันธ์มันหลุดมือไปแล้วแต่เฮาก็ยังเป็นทรงรอๆเล็กๆน้อยๆอะนะ อาจจะเอ่อมีความรู้สึกว่าเฮายังบ่ได้โอเคกับคนใหม่ยังบ่ได้ตกลงใจว่าจะคบจริงๆจังๆอาจจะเป็นเพราะว่าเฮาเองรอว่าเอ๊ะจะมีข่าวคราวจากคนคนนี้ไหมเขาจะวนกลับมาหรือบ่อิหยังประมาณนี้นะ ความผูกพัน ความเป็นครอบครัว ความรู้สึกดีๆนะ ที่เคยมีต่อกันนะมีอยู่นะ มีความรู้สึกว่าเออก็ยังแบบว่าอยากรู้เรื่องราวของเขาอยู่นะ อยากรู้ว่าเขาเป็นจั่งใด อาจจะเป็นห่วงเป็นใย หรือบางทีเฮา เฮาอยู่ในช่วงพยายาม พยายามจะเข้มแข็ง พยายามสิตัด แต่ว่ามันก็หังยังตัดยังบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะ ทีนี้ในส่วนของโตของแฟนเก่านะ เขาเองเขาก็ยังแบบ ยังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆพี่น้อง เขาอาจจะมีคนเขามาพูดเขามาคุยแล้วก็ได้นะ มันมีไพ่อัศวินขึ้นมาใน ใน ในส่วนสถานการณ์ปัจจุบันของเขา อาจจะมีคนเขามาพูดเขามาคุย มีการเริ่มต้นคุย แต่เขาเองนะ เขายังไม่ได้ตกลงปรงใจนะ ความวุ่นวายของเขา ความรู้สึกว่าจิตใจมันไม่สงบนะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ ยังวุ่นวายใจในเรื่องเก่าๆ ในเรื่องราวของเฮาอยู่นะ อาจจะเฮ็ดให้เขายังบ่สามารถที่จะแบบว่าก้าวข้ามตรงนี้ไปได้หรือเขาอาจจะเป็นชีวิตที่เขายังวุ่นวายในเรื่องของการงาน เขายังต้องไปโน่นมานี่จัดการนู่นนี่นั่น บ่ได้มีเวลาว่างมากพอสำหรับความรักความสัมพันธ์ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาแบบว่าเออ ก็ดูไปจั่งซี้ล่ะ ประมาณนั้นนะ หรืออาจจะยังไม่ได้ถูกใจซะทีเดียว นะ คือ คือบ่ ยังบ่แม่นสเปกอะนะ คนเขามาคุยก็จริงอยู่ แต่ว่ายังบ่แม่นสเปกก็เลยแบบว่า เออ หรือบางทีเขาอาจจะไปเปรียบเทียบคนใหม่ของเขากับเฮาก็ได้นะ อ่า รู้สึกว่าบางทีคะแนนเฮาอาจจะนำอยู่ <laughs> เพราะว่าเขาเองเขายังมีเฮาในใจ เขายังมีชาวราศีมังกรในใจพี่น้อง เออ ยังรู้สึกดี ยังมีความรัก ยังมีความผูกพัน ถ้าถามว่าถ้ากลับมาเป็นคือเก่าได้จะเอาบ่ก็เอา มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากกลับมาเป็นคือ อ้อ พี่น้อง อีกแล้วจ้า สิบถ้วยขึ้นมานะ สิบถ้วย ในส่วนของความรู้สึกเฮา ส่วนของความรู้สึกเขา นั่นหมายความว่าคนทั้งสองคนมีความเป็นครอบครัว มีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกคิดฮอด ความหวังดี ความรู้สึกว่า มันคือความเป็นคนในครอบครัวนึกออกบ่พี่น้อง คือคนที่ เอ่อ คือพี่คือน้องน่ะนะ มัน มันตัดกันบ่ขาด ต่อให้สมมุติว่าเลิก เอ่อ ชาวราศีมังกรเลิกกับแฟน แต่ว่าถามว่าห่วงบ่ห่วง ถ้าเขาเดือดเนื้อร้อนใจมากในรับรองนะ เฮาก็สิแล่นไปแบบให้กำลังใจคือเก่า เขาเองก็คือกัน เฮาเดือดเนื้อร้อนใจ เฮามีปัญหา เขาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตัดกันง่ายๆ มันเป็นเรื่องของจิตใจนะ ต่อให้คล้ายๆกับว่าต่อให้แบบว่าเลิกกันไปแล้ว มันก็มีความเป็นห่วง มันมีความเป็นเพื่อน มันมีความเป็นครอบครัวอยู่ ถือว่าโอ้ยโอเคเลยพี่น้อง ทีนี้มาดูว่า เอ่อ เดือนกรกฎาคมนะ สำหรับชาวราศีมังกร ชีวิตความรักของเฮาเป็นจั่งใดนะ ได้ราชาเหรียญพี่น้องเป็นใบแรก หกถ้วย แฮงแมนยังยังบ่มีการตัดสินใจเรื่องความรักครั้งใหม่พี่น้อง <laughs> คนเก่ายังแบบว่าวิ่งวนอยู่ในหัววิ่งวนอยู่ในใจนะยังเป็นห่วงเป็นใยยังคิดฮอดยังมีความทรงจำดีๆแต่ก็นิ่งนะมันมีราชาเหรียญขึ้นมาเฮารู้ว่าพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่าเราเลิกกันแล้วเราก็ต้องพยายามยอมรับว่ามันเป็นอดีตไปแล้วแต่ว่าเรื่องในใจมันก็ห้ามบ่ได้นะแต่ในความเป็นจริงเราพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ความหยิ่งทะนงความมีอีโก้ความเป็นคนที่เข้มแข็งดูแลตัวเองได้ความที่เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะมันมันมันแน่นอนอยู่แล้วเราก็จะอยู่ในพื้นที่ของเราเฮาก็ทำมาหากินของเฮาไปนะเอ่อว่างๆก็คิดฮอดถามว่าสิสิโอเคกับคนใหม่บ่ยังบ่พัฒนาจ้านะยังเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่นะสำหรับคนเก่านะพี่น้องเอาเป็นว่า เอ่อคนใหม่ก็ดูไปเรื่อยๆนะแล้วก็คนเก่าก็บ่ได้คิดว่าจะไป ทักทายบ่ได้คิดว่าจะไป วนกลับไปหาเขาดอกแต่ว่ามันก็ยังไม่ลืมก็ยังวนเวียนอยู่ในความรู้สึกนะ ซอยบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าแต่ว่าถามว่ามันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันเราไหมบ่รบกวนเลย ชาวราศีมังกรสามารถทำมาหากินของเฮาได้โอ้ยเต็มศักยภาพนะเด่นนำ เรื่องงานเรื่องเงินของชาวราศีมังกรนี่เด่นขนาดนะการประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทุ่มเทนำ นะอาจจะเป็นเฮาทุ่มเทค่อนข้างเยอะเพราะว่าเฮาเฮาอาจจะรู้สึกว่ามันจะได้บ่มีเวลาว่างเดี๋ยวมันจะคิดวุ่นวายใจนะมาดูว่าล่ะแฟนเก่าชาวราศีมังกรล่ะ หนึ่งถ้วยอืม สองดาบ เจ็ดเหรียญ แฟนเก่าชาวราศีมังกรเองนะมันพอได้หนึ่งถ้วยนะมันโดดเด่นมากๆในการเริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เขาเองเขารู้สึกดีๆมากขึ้นกับคนที่มาคุยนะแต่ยังคงไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์ นะยังบ่กล้าสานสัมพันธ์เขาอาจจะ ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อนแต่ถ้าเจ้าจะมีการแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะพูดคุยกันมากขึ้นกับคนใหม่นะแล้วก็มีการให้การรับความรู้สึกดีๆเพียงแต่ว่าอาจจะเขาต้องการเวลาในการดูต่อไปอีกจักหน่อยเขายังคงเป็นโสดแล้วก็ต้องการมีอิสระในการที่จะคุยกับคนนั้นคนนี้จริงๆเขาอาจจะคุยกับหลายคนก็ได้เพียงแต่ว่าบ่ผูกมัดอิหยังกับไผนะแล้วก็บ่มีหยังแน่นอน นะบ่ตัดสินใจบ่เลือกบ่หยังทั้งสิ้นทั้งปวงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะแล้วก็เอ่อที่จริงแม่หมอมองว่ามันมันมันสถานการณ์ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะแต่ตัวเฮาเองเฮามุ่งมั่นในเรื่องการงานการเงินมากกว่าเขาเท่านั้นเขาเองเขาค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอิสระกินเที่ยวปกติตามประสาคนโสดนะค่อนข้างผ่อนคลายนะในขณะเดียวกันก็เรื่องทำมาหากินเขาก็บ่ได้บ่ได้ขาดตกบกพร่องนะเขาก็เป็นเป็นไพ่ของคนที่พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่คือกันนะ ทีนี้มาดูความเชื่อมโยงระหว่างชาวราศีมังกรและคนรักเก่านะ ในช่วงกรกฎาคมจะเป็นจั่งใดแน่นะ สองดาบ เอ่อ บ่ได้คุยกันดอกพี่น้อง <laughs> ไม่คุย ไม่มีการสื่อสาร บ่มีความ บ่มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าหยังอะ บ่ บ่ได้มาพูด มาคุย มาเจอ มาอิหยังกันนะ ถึงแม้ว่าในใจ แม่หมอรู้สึกว่าในใจ เราก็อยากคุย เขาก็อาจจะอยากคุย อาจจะมีใครบางคนพยายามจะติดต่อพี่น้อง มันมีสามเหรียญ มี The Magician ไพ่สองใบเป็นไพ่ของการพูดคุย เป็นไพ่ของการเจรจา แต่สองดาบนี่ปัญหาของการสื่อสาร อยากคุยแล้วบ่ได้คุย อาจจะเป็นไปได้ว่าเฮาพยายามที่จะหาทางจะส่งข้อความหรือจะอิหยังไป หรือเขาพยายามจะส่งข้อความ แต่ว่ามัน มันไม่ได้มีการตอบกลับนะ เอ่อ ความวุ่นวายใจปัญหานะ ยังอยู่นะ ระหว่างเฮากับเขา ต้องมาลุ้นกันนะ ความรู้สึกดียังมีให้กันนะพี่น้อง ยังรู้สึกดีมีต่อกันอย่างที่บอก แต่ว่ากะ เอ่อ มองว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่ๆขึ้นมาแล้วของทั้งสองคน มันก็เลยกลายเป็นว่าการเริ่มต้นใหม่นี่เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เกิดความลังเลในการที่จะแบบว่า เอ๊ะ จะเอาจั่งใดดี อยากคุยกับคนเก่า แต่ว่าคนใหม่เฮาก็ได้เริ่มต้นแล้วประมาณนี้นะ ทั้งเฮาทั้งเขาล่ะพี่น้อง จั่งใดแม่หมอก็มองขอให้น้ำหนักกับไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะ คือสองดาบ เอ่อ ไม่ได้มีใครที่จะตัดสินใจได้เด็ดขาดว่าจะเอายังไง คล้ายๆกับว่าเฮาอยากคุย แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าตัดสินใจที่จะทักเขาไป เขาต่อให้เขายังบ่ลืมเฮา แต่ว่าเขาก็บ่กล้าที่จะทักมานะพี่น้อง ความรู้สึก ความมั่นคงนะของเฮากับคนคนนี้ มันยังมีความมั่นคงอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ากรกฎาคมอาจจะไม่ได้พูด อาจจะไม่ได้คุย อาจจะได้มี ไม่ได้มีอะไรที่มันมาข้องเกี่ยวกันมากนัก แต่ว่า เอ่อ การที่ว่าคนสองคนจะตัดขาดกันไปเลย โดยบ่มีอิหยังเกี่ยวข้อง บ่มีอิหยังคิดฮอดกัน มันเป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยก็ในเดือนกรกฎาคมนะ ทีนี้แต่ว่าถ้าไปพวกสิงหากันยาไปนี่ก็บ่มีหยังแน่นอนนะ เฮาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้ว เขามีแฟนใหม่ไปแล้วนะ ลืมกันไปแล้วก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นแบบว่าวนเวียนได้กลับมาพูดคุยกันอีก อันนี้ก็เป็นไปได้ ไม่มีใครรู้นะพี่น้อง อันนี้เรื่องของอนาคต แต่ว่าอยากจะบอกว่ากรกฎาคมนะ ก็ต้องพยายามผ่อนคลายนะ บ่ต้องไปพยายามที่จะไปคิดอีหยังเกี่ยวกับเรื่องของคนรักเก่านะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะพี่น้อง จบแล้วก็ให้มันจบนะ อยากให้แบบว่ามองไปถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มองไปถึงการ เอ่อ ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามามากกว่านะพี่น้อง มันน่าจะดีกว่านะ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นซะว่า อ่ะ จบแล้วก็ให้มันจบนะ อย่างน้อยๆกรกฎาคมมันก็ยังบ่ได้มีอีหยังที่จะชัดเจนมากขึ้นนะ สู่เฮาใช้ชีวิตของเฮาต่อไปดีกว่าเนาะ อ่ะ ฝากชาวราศีมังกรไว้เด้อจ้ะ แต่ว่าจังไรก็ตามแต่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนี้นะ แค่ เอ่อ นำไปประกอบกับพิจารณาการตัดสินใจของเฮา หรือบางทีก็เบิ่งม่วนๆก็พอนะ เอาละ โอกาสหน้าค่อยกลับมาพ้อกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า